โอเควัยรุ่นก็วันนี้เรามาดู Pcx นะครับเป็นสเต็ปน้ำข้างนะครับลูก63กับ64นะครับเดี๋ยว64เนี่ยลูกค้ามีชัก3ก้านฟอสที่นี่ทำนะครับเดี๋ยวเหลือแค่ทำระยะหัวลูกแค่นั้นเสร็จอันนี้เราคว้านขัดให้แล้วนะครับใส่ท่อนองท่อน้ำ อะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ งานประมาณนี้นะครับก็เราจะเผื่อความยาวไป3มิลนะครับ แล้วก็นี่เลยอันนี้จะเป็นฝา ใส่ท่อน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับนี่31 27นะครับ เป็นหลอดตรงนะครับย้าย1รูนะครับเมื่อวานให้ดูฝาไปแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมฝาสูบ ส่วน63นี่เราจะทำการส่งลูกค้านะครับ ก็อันนี้เราก็ใส่ท่อ คว้านขัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลย ทั้งคู่นะครับ อันเนี้ยบอกก่อนว่าใช้แข้งเดิมนะครับแข้งเดิม Pcx จะใช้ได้แค่65มิลนะครับจริงๆ66ก็ใช้ได้ แต่ว่ามันจะบางเกินไปใช้ประมาณ65มิล พอนะครับ อันนี้ก็ ใส่ปอกที่ตีไว้ให้เนี่ยก็เข้าได้ขยับได้แค่นิดหน่อยนะครับถ้าใหญ่กว่านี้เนี่ยต้องลงแข้งแล้วนะครับสำหรับคนที่จะเล่นสเต็ป มันเรียกว่า65ขึ้นไปเนี่ยผมแนะนำให้ลงแข็งสักประมาณ71มิลนะครับแค่นี้พอเลยนะครับส่วนฝาสเต็ป30ไม่ใช่ดิสเต็ป63ของลูกค้าเนี่ยลูกค้าให้เราทำวา30 26เราไม่ทำนะครับ เราคำนวณระยะให้มันคลายดูดทันนะครับวาล์วเราไม่บอกนะครับอันนี้จะเป็นวาล์วสเต็ปของทางร้านนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นลูกสูบ ทางร้านทำนะครับฝาที่นี่สังเกตนะครับ มันจะไม่ได้โบกนะครับ นี่เลยเราก็เอา ลูกที่ทำไปให้อันนี้คือทำแล้วเก็บให้แล้วนะครับเก็บงานให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะเก็บน่าจะเดี๋ยวจะต้องเก็บเรียกว่าอะไรคมการหลบวาล์วให้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมันไปชิงจุดนะครับเราก็ใส่ได้เลยนะครับ นี่พอดีเบ้าเป๊ะๆนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับนี่ ใส่ได้เลยนะครับ ส่วนหลบวาล์วเราก็จะหลบให้มันใหญ่กว่าดอกอยู่แล้วนะครับ2มิล3มิล เต็มที่อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับนี่เลย นูนเป็นพอพิธีนะครับไม่ต้องนูนมากนะครับสำหรับฝาทางร้านนะครับเราเบ้าเราไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับนี่เลยไปลุ้นอย่างเดียวคือมัดไฟสตาร์ทได้หรือเปล่าถ้าสตาร์ทได้ cam ได้สปริงได้รถแรงเลยนะครับ ปัญหาลุ้นแค่มัดไฟ สตาร์ทได้หรือเปล่าแค่นั้นพอนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับส่วน pot ลูกค้าไปจัดการเอาเองนี่เห็นไหม อันนี้ฝา 63 มันไหลนะครับ ก็ลูกค้าไปจัดการได้เลยนะครับ นี่ไม่มีอะไรเลย สเต็ปน้ำข้างสเต็ปนี้เนี่ยแก้ปัญหา น้ำข้ามไปทางห้องเผาไหม้ได้เลยแบบ 100% นะครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถขี่ดันได้ไกลเลยไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าน้ำไม่เลี้ยง น้ำมันจะเลี้ยงท่อเดี๋ยวผมจำลองให้ดูก่อน นี่ฝามันจะอยู่อย่างนี้นะ นี่นะครับ ส่วนเสื้อมันก็จะประกบอยู่อย่างนี้ ในห้องเผาไหม้เนี่ยปกติมันจะมีน้ำวิ่งวนแทงกันนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยเราไม่ต้องใช้ละ เราใส่ท่อตัวนี้ ท่อเนี่ย ลูกค้าสั่งเพิ่มเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปให้นะครับ มีท่อยางกับเข็มขัด สามารถเอาไปใส่แล้วก็รัดได้เลยนะครับ แน่นๆเลยแน่นๆเลยนะครับ ไม่ต้องห่วง ส่วนลูกค้าที่ถามว่าแล้วคอยหัวเทียนไปอยู่ตรงไหน คำถามนี้ก็คือ เราย้ายไปที่ใต้เบาะไปเจาะเบาะก็ได้ หรือว่าใครมีไอเดียที่มันเจ๋งกว่านั้นเนี่ย บางคนก็จะเจาะอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ยึดน็อตตัวผู้ตัวเมียสอดไว้ใต้เบาะนะครับ เจาะรูเล็กๆ แค่เรายึดน็อตแค่นั้นนะครับ แล้วก็ เอาปลั๊กเสียบปกติได้เลยนะครับ ปลั๊กหัวเทียนปึ๊กจบได้เลย หรือว่า ใครจะมีแนวทางอย่างอื่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่แต่ละคนหรือช่างที่ทำให้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับงานเสื้อ น้ำข้าง PCX นะครับ ใครที่หาที่ทำไม่ได้ หรือว่าอยากจะจบปัญหานะ เรื่องน้ำก็ติดต่อเรามาได้นะครับ แต่ว่างานมันอาจจะช้าหน่อยนะครับ นี่เราจะยกขอบปอกไปให้นะครับ นี่ยกไปให้นะครับ นิดนึงนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ น้ำไม่เข้าน้ำมันรั่วแทน <laughs> หยอกนะครับ ก็วิธี เราทำนะครับ ให้เราเผาปะเก็นทองแดงก่อนนะครับ เผาที่เตาแก๊สบ้านเนี่ยแหละ เผาจุ่มน้ำไปเลยนะครับ สัก2ทีให้มันอ่อน แล้วก็ติดกาวฟ้ากาวดำอะไรก็แล้วแต่นะครับ แค่นั้นก็คือพอนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันว่า จบพิธีนะครับ เป็นสเต็ปน้ำข้างที่บอกเลยว่า ไปไหนก็ได้ ทนด้วยนะครับ แล้วก็แรงด้วยนะครับ ขอแค่ว่ามัดไฟมีกำลังสตาร์ทก็พอ ขอแค่นี้เองนะครับ พอเลยนะครับ โอเค ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยต้องทำการจองคิวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหลังสงกรานต์เนี่ยคิวเริ่มแน่นแล้วนะครับ ลูกค้าจองกันเต็มแล้วนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจจะทำนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ทางช่องทางเพจ เท่านั้นนะครับ ใครที่ดูจาก TikTok ก็ ปัดขวานะครับ ทักที่เพจได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ถามได้นะครับ แจ้งสเต็ปได้นะครับ ส่วนใครที่ชัก พิลึกกึกกือหรือว่าชักเนี่ย สามารถส่งก้านมาให้เราเซตหัวลูกได้นะครับ ส่งก้านส่งบักเก็นอะไรมาเดี๋ยวเราเซตให้แล้วลูกค้าเอาไปประกอบอย่างเดียว แค่นั้นพอนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้า สนใจติดต่อมานะครับ ขอบคุณครับ